ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา
วันนี้ครับคุณชาติส่งชื่อเรื่องมาครับชื่อเรื่องไม่ต้องอธิบายมากครับกับเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
น้ำมัน
ครับ
พราย ซึ่งเรารู้ดีอยู่แล้วว่าน้ำน้ำมันพรายเนี่ยมันมีผล และประโยชน์และโทษอย่างไรแต่เรื่องนี้จะเป็นยังไงต้องมาให้คุณชาติอธิบายให้พวกเราฟังยังไงฮะคุณชาติ
ครับสวัสดีครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ รายการก๊อกก๊อกทุกคนทุกท่านนะครับก็เห็นนักหน้าเอ่อนัก เล่าหน้าใหม่ๆหลายคนนะครับผมก็ช่วงนี้งานยุ่งต้องขออภัยบางทีที่ไม่ได้ติดตามรายการนะครับแต่ก็พยายามจะมาหาเวลามาเล่าอยู่
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็ คือเรื่องเนี้ยผมเจอกับตัวเองนะครับเป็นเรื่องของกลุ่มเพื่อนสี่คนเหมือนเดิม
ครับ
นะครับแก๊งแก๊งผม กลุ่มเพื่อนที่พาไปเจอผีกันเนี่ยนะครับ
อืม
คือถ้าใครจำเรื่องที่ผมเล่าเรื่องบ้านเช่าสองพันห้าได้ครับ
อืม
ไม่ทราบว่าจำกันได้ไหมเอ่ยหรือได้ผมเกริ่นเกริ่นให้ฟังก่อน
เออ อ่ะเกริ่นสักเกริ่นสักนิดหนึ่ง
ได้ครับคือผมกับเพื่อนเนี่ยฮะอ่าตอนนั้นคือจะเล่นดนตรีอะครับเพื่อจะเข้าประกวดการประกวดวงดนตรีอะไรเงี้ยครับ แล้วปรากฏว่าหาบ้านเช่าที่มีพื้นที่ นะครับ แล้วก็หากันหลายคนไม่ได้จนเพื่อนผมในกลุ่มอะที่ชื่อแมนมาบอกว่าเนี่ยเจอบ้านหลังหนึ่ง ให้ราคาเช่าเดือนละสองพันห้า
อืม อ๋ออ๋อ
แล้วพอเข้าไปในบ้านปุ๊บอ่ะ คุณเบ้บ้านมีสองชั้นแต่ชั้นล่างอะครับห้องด้านล่างเขาล็อกปิดตายห้องหนึ่ง
ครับ อืม
ครับแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าล็อกทำไม จนวันที่เราเจอผีเจอกุมารทอง
ครับ
เจอทุกสิ่งทุกอย่างรังควาน
อืม
ก็เลยตัดสินใจกันงัดห้องตรงกลางนั้นออก
เออ
ปรากฏว่าข้างในเป็นห้องนะครับเป็นห้องทำพิธี
อุ้ย
มีหัวกะโหลก มีหัวกะโหลกมีกุมารทอง
เหมือน
มีทุกอย่างที่เป็นศาสตร์มืดนะครับ
โอ้ตำหนักหมอผีเลย
ใช่ครับเป็นตำหนักหมอผีครับถูกต้อง
เออเออเออ
และในหนึ่งในกลุ่มเพื่อนผม ได้นำของออกไปจากห้อง ถ้าจำไม่ผิดนี่ก็คือแมนนะครับเขาจะเอาหนังสือ คำถากำราเวทมนต์ของหมอผีออกไปพร้อมด้วยมีดหมอกับพระเครื่องบางส่วน
เออ ครับ อืม
ส่วนผมไม่ได้เอาอะไรมาเพราะผมกลัว
ครับ
ส่วนคนอื่นๆเอาอะไรไปบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปเนี่ยครับ
โอ้โฮเออครับ
ครับครับสืบเนื่องย้อนไปถึงในเหตุการณ์วันนั้นนะครับหลังจากที่เราทุกคนโดนผีที่บ้านเช่าหลังสองพันห้า หลอกละ ไม่ว่าจะเป็นกุมารทองหัวขาดแขนขาด หรือผีที่อยู่ในบ้านตัวอื่นนะครับ
อืม
ผมก็เลย มาคุยกับกลุ่มเพื่อนว่าเออเฮ้ย เคนแปะ เรา ทำยังไงต่อกับชีวิตดีวะ
อืม
ต้องหาบ้านหลังใหม่ไหมเพื่อจะซ้อมดนตรีประกวดเคนก็บอกเออไม่เป็นไรสุดท้ายท้ายสุดก็บ้านกูแล้วกัน
ครับ
อืมก็มันไม่มีตัวเลือกอื่นแล้ววะเพราะว่าก็เข็ดกันอะไปหาบ้านเช่าอีกก็กลัวว่าจะเจออีก
อืม
ผมก็เลยว่าเอองั้นก็เป็นบ้านเองแล้วกันนะครับก็ซ้อมกันไปซ้อมกันมาจนจบการประกวดไปผมก็ถามว่าเคนเองเอาอะไรมาจากห้องของหมอผีบ้างวะ
ครับ
เคนก็บอกอุ้ยกูไม่ได้เอาอะไรมาวะกูกลัว
อืม
ผมก็เลยบอกเฮ้ยเคนเหมือนกูเลยกูก็ไม่กลัวกูก็กลัวกูไม่กล้าเอา
เออ
ถามไอ้แปดมึงเอาอะไรมาจากบ้านของหมอผีบ้างวะมันยิ้มยิ้มแต่มันไม่พูดอะไรคุณเป้
อืม มีพิรุธ
ใช่ผมก็บอกเฮ้ยมึงเอาอะไรมากูจะได้รู้กูจะได้เตือนถูกว่ามันอันตรายไม่อันตราย
เออ เออ
มันก็บอกงั้นเดี๋ยวกูก็บอกแล้วกัน
อืม
นะครับหลังจากวันนั้นมาประมาณสักครึ่งปีคุณเป้คือหลังจากเล่นดนตรีเสร็จประกวดเสร็จอะไรเงี้ยก็คือเหมือนมีแฟนคลับพูดง่ายๆเริ่มมีแฟนคลับนิดหน่อย
ครับ อืม
ภายในวิทยาลัยเนี่ยครับเริ่มมีแฟนคลับเริ่มมีคนรู้จักก็มีผู้หญิงมาชอบมีคนนึงมันคนนี้มาชอบนะครับคือก็จีบกันตามภาษาวัยรุ่นคุณเป้นะครับคือสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เดี๋ยวพูดอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
<laughs> ต้องใช้วิจารณญาณให้ดีนะครับ
ครับ
คือมันอาจจะเป็นเรื่องไม่ดีที่ผมทำตอนนั้นร่วมกับแปดแต่เรื่องเนี้ยฟังเป็นอุทาหรณ์แล้วกัน
อืม
นะครับเดี๋ยวออกตัวไว้ก่อนเผื่อจะมีดราม่านะครับ
อือฮึ ครับ
คือผมกับแปดก็คุยกันว่าเฮ้ยเราก็วัยรุ่นแล้วนะมันต้องเริ่มมีแฟนอะ
อืม
จีบผู้หญิงแข่งกันไหม
ครับ
คือไหนๆก็มีชื่อเสียงนิดหน่อยละ
อืม
เริ่มมีคนรู้จักละเอาวะอันดับแรกคือใครมีแฟนสวยกว่ากัน
เออ
อะไรประมาณนี้คือมันเป็นความคิดของเด็กวัยรุ่นนะครับคุณเป้
เช็กเรต เช็กเช็กเรตติงหน่อย
อ่าประมาณอย่างนั้นผมก็เลยอ่าโอเคงั้นโอเคงั้นผมจีบนางสาว
เออ ๆ ๆ
เอ แล้วกัน
ครับ
แปดก็จีบนางสาว บี ยกตัวอย่างนะครับก็โอเคผมก็คบกับนางสาว เอ ไปเรื่อยๆคบมาเป็นปีนะคุณคุณเป้
อืม
ผมก็ยังคบแฟนคนนี้อยู่แต่คุณเป้เชื่อไหมแปดอ่ะมันเปลี่ยนแฟนเดือนหนึ่งสองคน
อืม เดือนละสองคน
แล้วมันก็จีบไปเรื่อยๆใช่อาทิตย์สองอาทิตย์เปลี่ยนละคนหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เปลี่ยนละคนหนึ่ง
ครับ อืม
มาเดือนหน้ามาอีกละคนที่สามผมก็บอกเฮ้ยแปดมึงทำไมจีบผู้หญิงแบบถ้าพูดตามศัพท์วัยรุ่นก็คือมึงจีบแบบไม่เลือกอย่างนี้วะ
เออ ทิ้งๆขว้างๆเออ
อะไรประมาณเนี้ยผมก็ถามอืมก็ไปแล้วบอกเอ้ยกูก็แข่งกับมึงไง
ครับ
กูบอกเออแล้วแต่มึงแล้วกันคือไม่ใช่อะไรหรอกกูก็เตือนมึงด้วยความหวังดีนะคือบางทีถ้าเราเปลี่ยนคู่นอนเยอะผมก็กลัวเพื่อนเป็นโรคเอดส์อะไรเงี้ยคุณเป้นึกออกไหมผมก็ห่วงด้วยความหวังดีว่าเอ้ย
อืมครับ โอ้ ยุคนั้นตอนนั้นน่ะเนาะเออ
มึงก็ป้องกันนะ ใช่ครับผมบอกเออมึงก็ป้องกันนะมันมันอันตรายนะโรคเอดส์คือครั้งเดียวมันก็จอดอะ
ครับ
แต่แปดก็บอกเออไม่เป็นไรหรอกกูก็ป้องกันแหละอะไรแบบนี้
อือ ๆ
มันก็เปลี่ยนแฟนมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนผมเลิกกับนางสาวเอละ
ครับ
คือนางสาวบีของแปดเนี่ยก็คือเหมือนเป็นคนที่สิบกว่าไปแล้วอะอ่าพูดง่ายๆผมก็บอกเออเคนกูสงสัยจริงๆนะกูสงสัยสงสัยกูว่าไอ้แปดอะมันต้องมีของดีอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม อืม
กูสงสัยมันจริงๆแต่มันไม่บอกถามกี่ทีกี่ครั้งมันก็ไม่บอกแปดก็บอกว่าอืมกูก็เห็นมันทำตัวปกตินะ
ครับ
มันก็หล่ออ่ะมึงมันมึงก็ปีฉาอะไรมันวะเอ้ย
เออ
กูก็เข้าใจว่ามันหล่อแต่กูว่ามันเปลี่ยนถี่ไปไหม
อืม
ผมก็พูดอย่างนี้สักพักหนึ่งเวลาผ่านมาผมเลิกกับนางสาวเอละทีนี้ผมมาจีบซีอะ
อา
คือผมขออธิบายซีก่อนนะครับซีเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารัก
ครับ
เป็นพนักงานห้างนะครับเป็นน้องฝึกงานที่ห้างผมไปเจอกับซีเนี่ยคือเจอด้วยความบังเอิญเพราะว่าผมไปซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์
ครับ
นะครับผมไปเจอซีนี่แปลกมากน้องผู้หญิงคนนี้นะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นคนแก่คือจีบน้องซีทุกคนเลย
อืม
จีบแล้วแบบขายดีมากขายของดีมากวันนึงขายของหมดทุกวันเลย
<chuckles> เออ
ผมก็บอกโอ้ย
ครับ
ซีนี่มันสวยนะแล้วก็ฮอตจริงๆคนจีบเยอะมาก
อืม ครับ
ก็โอเคดำเนินเรื่องไปผมก็บอกเออคุยกับเพื่อนบอกไปจีบลองไปจีบหน่อยดีกว่า
อืม
เผื่อมีฟลุกอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ผมก็ลองไปขอถามชื่อขอเบอร์โทรนะไอ้ตอนนี้ครับสมัยนั้นก็เริ่มจะมีสามสามหนึ่งศูนย์แล้วนะครับอะไรเงี้ยก็เริ่มขอเบอร์โทรเบอร์โทร
อืมๆ ครับ
ปรากฏว่าคุณเป้ผมไม่ได้
อืม
ซีไม่คุยกับผมเลย
ไม่สนใจ
มองหัวจรดเท้าใช่แล้วบอก
อืม
โทษนะคะพอดีหนูยุ่งอยู่อะไรเงี้ยประมาณนี้
โอ้โฮ
ผมก็บอก
<chuckles> เออ
อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรครับอะไรประมาณนี้
ครับ
ก็คือเที่ยวไร้เที่ยวขื่อแล้วพูดง่ายๆก็เหมือนมดแดงเฝ้าพวงมะม่วงอ่ะ
ครับ
อยู่ประมาณเกือบเดือนละปรากฏว่าไม่ติดคุณเป้จีบยังไงก็ไม่ติด
อืม ไม่สนใจเลย
ใช่ผมก็บอกว่าเออปรับทุกข์กับเพื่อนนะคุณคุณแม่ก็บอกเออเคนแปลกซีนี่นะเป็นผู้หญิงคนแรกที่กูเจอแล้วกูแบบหมดท่าเลยจีบไม่ได้จีบไม่ติด
อืม ครับเออ
ทุกไม้ทุกมุกนะทุกไม้เด็ดทุกมุกเนี่ยงัดออกมาหมดละไม่ติดไม่ได้แม้กระทั่งเบอร์โทร
ครับ
แต่ก็บอกเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นเล่าเพื่อนผมก็บอกเออเนี่ยแปดมึงช่วยไปดูซีกับกูหน่อยได้ไหมประมาณเนี้ยแต่ก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้กูไม่ว่างกูอยู่กับแฟนกูอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ
พอมันพามาคุณเป้เปลี่ยนหน้าใหม่อีกละ
อืม อีกแล้ว
ผมบอกเออผมก็บอกโอ้มึงนี่จะเปลี่ยนผู้หญิงเหมือนถุงเท้าเลยเนาะเปลี่ยนเหมือนว่าเล่นอะไรเงี้ยผมก็แซวมัน
เออ
มันก็บอกว่ามึงลองพยายามอีกทีแล้วกันถ้ามึงไม่ได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวกูให้ของดีมึง
อืม นั่นไง
ผมก็หายไปอีกประมาณสักเดือนสองเดือนเที่ยวไร่เที่ยวกือซื้อขนมซื้อทุกอย่างชีพอยู่งั้น
เออ ครับ
ไม่มีทีท่าที่ว่าจะมีความคืบหน้าเลยคุณเป้
ครับ
ผมก็เลยกลับมาวิทยาลัยผมก็บอกแปดกูจนปัญญาแล้ว
อืม
ถ้าเข้าเดือนที่สามแล้วเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับแปดก็บอกอ่ะโอเคถ้ามึงคิดว่ามึงพยายามแล้วอ่ะกูก็ให้ของดีมึงแล้วกัน
อืม
ผมก็บอกอะไรวะมันเป็นหยิบเป็นขวดเล็กๆมาคุณเป้
ครับ
มันเหมือนขวดน้ำมันจันทร์นะครับนึกนึกถึงขวดน้ำมันจันทร์นะ
อา ๆเล็ก
ประมาณขวดเล็กๆอ่าครับขวดเล็กๆมีกลิ่นหอมๆหน่อยแต่ผมดมอ่ะคุณเป้ผมรู้สึกมันเหมือนกลิ่นแบบหอมเย็นๆแปลก
ๆครับ ๆ อืม
ๆอืมผมก็ถอดฝาแล้วดมดูผมก็บอกเออขวดอะไรวะแปลกแฟนก็บอกว่าอืมมึงอย่าไปสนใจมึงเอาไปแตะตัวของซีให้ได้แล้วกัน
อืม
ผมก็บอกว่าเราต้องมีคาถงคาถาอะไรกำกับไหมเออไม่ต้องไม่ต้องมึงเอาไปแตะให้ได้แล้วกันวันนั้นพอผมได้น้ำมันมานะครับก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรคุณเป้ก็คือไม่กล้าไม่กล้ายุ่งอ่ะ
เออ อุ๊ย อืม เออ
มันสีมันก็ไม่ได้ใสอ่ะสีมันขุ่นๆหม่นๆหน่อย
ครับ
ผมก็บอกเออพรุ่งนี้ทำยังไงถึงจะเข้าใกล้ซีแล้วแตะตัวได้วะก็ออกอุบายเขาบอกเออ
อืม
ซีตอนเย็นเราไปส่งไหมอะไรประมาณเนี้ยหลังจากที่จีบมาสามเดือนแล้วซีก็บอกโอ้ไม่ว่างพี่หนูต้องเคลียร์สต็อกเคลียร์ของอะไรอีกอะไรเงี้ย
ครับ ปฏิเสธ
ผมก็อ่าพี่ซื้อขนมมาฝากแล้วก็ยื่นให้แล้วก็เลยสะกิดแขนไปนิดนึง
ครับ เออ
อ่าซีก็หันมามองหน้าผมผมก็อ๋อโทษขอโทษอะไรประมาณเนี้ยซีก็ไม่ว่าอะไรหายประมาณสักครึ่งวันคุณเป้ผมก็บอกโอ้เปล่าละ
อืม
น้ำมันของวิเศษอะไรเองไม่เห็นมีผลอะไรเลย
ครับ
ตอนเย็นกลับบ้านคุณเป้ซีมายืนรอผมอยู่หน้าร้าน
ไอ้หยา
แล้วถามว่าอ่าพี่ไปส่งหนูหน่อยได้ไหมวันนี้พอดีเพื่อนที่หอหนูไม่ว่าง
เออ อุ๊ย ออกตัวแล้ว
ปกติเพื่อนจะมารับ
เออ
ใช่ผมก็บอกหึหรือว่าน้องเขาแพ้ความดีที่เราจีบมาสามเดือนแล้วอะไรประมาณเนี้ย
เออ ๆๆ
โอเคไปไป
ครับ
ไปส่งไปส่งปุ๊บวันนั้นวันแรกที่ผมได้ไปส่งที่ที่หอที่บ้านเขา
ครับ
วันรุ่งขึ้นมาคุณเป้ท่าทีของซีเปลี่ยนไปเลย
ยังไง?
เหมือนหน้ามือกับหลังเท้าเลยครับจากที่แบบว่าแบ่งรับแบ่งสู้ปฏิเสธซะส่วนใหญ่
อืม
รับของกินส่วนน้อยอะไรเงี้ยชวนไปไหนไม่ไปอะไรเงี้ยคือปฏิเสธด้วยคำสุภาพแหละอ่ะพูดง่ายๆ
ครับ อืม
กลายเป็นแบบพี่ทานข้าวหรือยัง
นั่นไง
พี่เหนื่อยไหมวันนี้อะไรเงี้ย
คนละ คนละคนเลย เออ
ใช่ผมก็แบบเฮ้ยมาไม้ไหนวะ
เออ
ประมาณอย่างนี้ แล้วซีก็พูดแบบพี่ตอนเที่ยงว่างไหมไปกินข้าวกัน
อืม
โอ้พี่ครั้งแรกในรอบสามเดือนที่แบบเฮ้ยผู้หญิงลุกอ่ะ
ครับ
ผู้หญิงลุกผมก็บอกอ่ะอ่ะโอเคน้องไปกินข้าวกัน
เออ ครับ
กินข้าวปุ๊บตอนเย็นพี่ว่างไหม
อืม
หนูโทรบอกเพื่อนแล้วนะว่าวันนี้พี่จะไปส่งไม่ต้องมารับมีความต้องการทางเพศตลอดเวลาคุณเป้
เฮ้ย
จริงๆเหมือนเหมือนคนที่แบบดื่มม้ากระทืบโลงวันละสิบขวดอะอ่ะพูดง่ายๆประมาณอย่างนั้นเลยแล้วแบบ
เออ ๆแป๊บๆ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคุณชาติ
ใช่แล้วผมก็แบบ
คุณชาติแป๊บหนึ่ง
ครับ
มันเหมือนสัญญาณเมื่อกี้มัน มัน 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 มันหลุดไป มันเหมือนกับ
อ๋อครับ
หาย หายไปแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ครับ
เอ่อ เอ่อ มีการ อ่า มัน มันขาดหายไปช่วงหนึ่ง คุณชาติเดี๋ยวย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งนะ
ครับ
ย้อนกลับไปถึงตอนที่น้องซีเนี่ย
ได้ครับ
เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย เป็นเชิงรุก
ครับ
เออ ๆ รบกวนนิดหนึ่ง
ใช่ครับคือสามเดือนก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับคุณเป้ซีเขาเนี่ยจะแบ่งรับแบ่งสู้เขาปฏิเสธผมด้วยความสุภาพตลอดเวลาคือ
เออ
ไม่เป็นไรครับพี่ได้ค่ะขอบคุณค่ะหนูไม่สะดวกค่ะอะไรประมาณเนี้ยแต่หลังจากที่ผมแตะซีไปนะครับ
ครับ
คือตั้งแต่วันนั้นที่แตะไปวันรุ่งขึ้นเนี่ยซีเปลี่ยนไปเลยคุณเป้
ครับ เป็นคนละคนเลย
เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยใช่เป็นแบบพี่ชาติทานข้าวไหมคะตอนเที่ยงหนูว่างอะไรเงี้ย
เออ อืม
ตอนเย็นพี่ไปส่งหนูได้ไหมคะพอดีหนูปฏิเสธให้เพื่อนไม่ต้องมารับแล้วให้พี่ไปส่ง
ครับ
อ่าผมก็แบบเอ้ยมันมันมันผิดหูผิดตา
เออ
หลังจากนั้นเดือนที่สี่เดือนที่ห้าเดือนที่หกคุณเป้ก็เริ่มคบเป็นแฟนกันถูกไหมฮะ
ครับ
แต่สิ่งที่มันผิดปกติคือซีมันเหมือนมีความต้องการทางเพศสูงอ่ะคุณเป้
เฮ้ย เขาออกตัวเลยเหรอ?
ใช่คือแบบคือถ้าผมพูดแบบคำไม่สุภาพต้องขอโทษนะคุณเป้คือแบบเหมือนอยากมีอะไรตลอดเวลากับผมอะ
โอ้ ครับ
คือแบบเหมือนคือภาพพจน์ที่ผมเห็นกับสิ่งที่ตอนเป็นแฟนกันแล้วอะ
อืม
มันเหมือนไม่ใช่ซีอะคุณเป้
ครับ อืม
เหมือนเป็นอีกคนนึงเลยอะแล้วแบบผมผมก็แบบอ่าโอเคตามวัยรุ่นจนผมรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้วอะพี่เป้ผมรู้สึกว่าทรมาน
โอ๊ย มันมาก
คือคบกันมาเป็นปีเนี่ย
มันมากไป
แบบมันถี่มาก
<chuckles>
ใช่มันถี่แบบจนผมรู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์ละ
<chuckles>
ก็เลยคุยคุยคุยกับซีว่าเออซีเราเราเราหยุดเรื่องนี้กันบ้างนะ
ครับ อืม ครับ
เรารู้สึกไม่ไหวละซีนี่เหมือนท่าทางโกรธคุณเป้ท่าทางแบบโมโห
เออ
นู่นนี่นั่นแล้วแบบ
ไม่พอใจอีก
ใช่แล้วแบบอะไรพี่บีหนูพี่ขอโทษครับอะไรพี่เบื่อหนูแล้วเหรออะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วบอกไม่ได้เบื่อแต่มันรู้สึกว่ามันมันเกินพอดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเครื่องจักรพี่จะพังแล้ว เออ
ใช่
<chuckles>
เชื่อไหมคุณเป้คบกันปีนี้คือโอ้โหแทบทุกวัน จนผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวละผมก็เลยแบบว่า แปลก กูถามมึงจริงๆเนี่ยน้ำมันเนี่ยมึงมึงให้น้ำมันอะไรกูมา
เออ มึงให้อะไรกูวะ
ใช่แล้วแปดก็บอกว่าแล้วมึงใช้เป็นไงบ้าง เออว่ะไอ้ซีนี่มันรักกูผิดหูผิดตาเลยนะรักจนบางทีกูรู้สึกว่ากูไม่ใช่เป็นเจ้าของตัวกูเองแล้วเนี่ย
เออ <chuckles> ครับ
เออมันแทบถ้ามันสิงได้มันก็สิงแล้วนะ
ครับ
ผมก็บอกเออกูเริ่มแบบกูไม่ไหวแล้วนะ แล้วแบบโอ้โหมันมันมันเกินอะมันเกินเบอร์ แต่ก็บอกว่าแล้วมึงจะเอาไงต่อ กูก็คบมาเป็นปีแล้วนะแต่กูว่ากูกูไม่ไหวแล้วอะมันคือถ้ามากกว่านี้กูคงต้องเข้าโรงพยาบาลอะ
อืม
คือพูดประมาณอย่างนี้นะครับในแบบในเพื่อนนะไม่ได้ดูถูกผู้หญิงเลยนะครับ
ครับ อือ ๆ
คือพูดประมาณอย่างนี้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ให้เกียรติเขา
ครับ
แต่ก็บอกว่าแล้วมึงจะเอายังไงต่อ ผมก็บอกว่า มึงไปคุยกับซีให้หน่อยได้ไหมเรื่องเนี้ย ว่าเออ พอดีชาติมันไม่ว่างชาติมันติดงานอะไรเงี้ยช่วยช่วยลดให้ลงหน่อย
อืม ครับ
พี่เชื่อไหมไอ้แปดเพื่อนผมไปคุยกับซี ซีตวาดกลับมาเลยนะ ผมอย่ามายุ่งกับแฟนหนูอะไรอย่ามายุ่งเรื่องของหนูอะไรแบบนี้
เออ เออ
คือมันเหมือนไม่ใช่ซีอะพี่มันเหมือนเป็นผู้หญิงคนอยู่ข้างในอ่ะ
ครับ
คือนิสัยเปลี่ยนไปเลย ผมก็บอกเออ คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วสงสัยต้องเลิก
อื้อฮือ
พี่เชื่อไหมผมขอเลิกเป็นสิบสิบครั้ง
ครับ
ยังไงซีก็ไม่ยอมเลิก
อืม
ไม่ยอมไม่ยอมเด็ดขาดหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่เลิก จนผมต้องบอกว่าแปลก มึงเอาน้ำมันเนี่ยคืนไปนะ
อืม
แล้วมึงบอกวิธีแก้กูหน่อยได้ไหม
ครับ
กูจะเป็นบ้าแล้วเนี่ย แต่มันบอกว่า มึงพูดจริงนะ มึงพูดแล้วนะ
อืม
บอกอืม มันก็หยิบน้ำขวดน้ำมันนั้นกลับไปจากผมแล้วมันให้ขวดน้ำมันมาอีกขวดหนึ่ง
อุ๊ย มี สอง ขวด
ผมก็ไม่รู้น้ำมันอะไรมีสองขวดคุณคุณเป้
เออ เออ
มันบอกว่ามึงเอาน้ำมันขวดเนี้ย ไปแปะไอซีอีกทีหนึ่ง แล้วบอกเหมือนท่องคาถาประมาณว่า เลิกแล้วต่อกันแยกทางกัน
อืม
อ่าขอให้ไม่พบเจอกันอีกประมาณเนี้ยท่องคาถาประมาณนี้
ครับ
ผมว่าอ่าโอเคได้มาปุ๊บวันรุ่งขึ้น อ่า ยังไม่ได้เจอได้เจออาทิตย์ถัดมา
ครับ
นะครับ ก็ซื้อขนมไปให้แล้วก็แตะเหมือนเดิมแล้วก็ท่องคาถาตามนั้น คุณเป้ใช่ไหม วันรุ่งขึ้น ซีเหมือนไม่รู้จักผมเลย
เฮ้ย ค
แบบแบบเหมือนคนที่ไม่ใช่เป็นแฟนกันอ่ะ
คนละ
พี่ชาติสวัสดีค่ะ
เออ
แล้วก็ไปทำงานเฉย บอกซีตอนเที่ยงไปกินข้าวกันไหม ไม่สะดวกค่ะพี่
เออ
พี่ไปเลยค่ะหนูขอบคุณมากค่ะ
เออ
กลับไปเหมือนสามเดือนก่อนหน้านั้นเลย
โอ้โฮ
คุณเป้
ครับ
ใช่ทีนี้ผมมันสงสัยในหัวจิตหัวใจมันสงสัยมาก ไอ้น้ำมันขวดนี้มันคืออะไรอีกวะอยากรู้
อื ม ๆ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 
ผมก็วิ่งเลยมากลับไปวิทยาลัย ไอ้แปด มึงบอกกูมาตรงๆไอ้น้ำมันขวดแรกคืออะไร ไอ้น้ำมันขวดที่สองนี่คืออะไร
เออ
แปดมันบอกว่าน้ำมันขวดแรกอะคือน้ำมันพราย
ครับ
น้ำมันขวดที่สองคือน้ำมันแก้น้ำมันพราย
อือ อืม
ผมก็บอกเฮ้ย มึงเอามาจากไหน
เออ
เพราะปกติมึงไม่ใช่คนเล่นของขนาดนี้
ครับ
มึงจำบ้านเช่าสองพันห้าได้ไหมล่ะ ผมบอกจำได้ทำไมจำไม่ได้โดนผีหลอกวิ่งหัวโกนมาด้วยกัน เออ ในวันที่ ไอ้แมนไปเอาคัมภีร์กับมีดหมอ
อืม
กูเอา กุมารทองมาบางส่วน
ครับ
พร้อมกับน้ำมันพราย
อื้อฮือ
ผมบอกผมด่ามาเลยผมด่าเอ้ยจุดจุดจุด มึงจะเอามาเพื่อ แล้วมึงก็รู้ว่ากุมารทองที่นั่นโคตรดุ
ครับ
แล้วมันก็บอกว่ากูก็เอามาเฉพาะตัวที่มันปกติ
<chuckles>
ก็บูชาไว้ที่บ้านกูนี่แหละ ส่วนน้ำมันนี้มันวางอยู่ในพานกูก็เลยเอามา
ครับ
แต่กูก็ไม่รู้หรอกกูก็ทดลองใช้งาน
อืม
มึงเห็นไหมที่กูเปลี่ยนแฟนบ่อยๆอ่ะ ก็เพราะไอ้ขวดนี้นี่แหละ ผมก็บอกโอ้ถึงบางอ้อเลยคุณเป้
อืม
สิ่งที่แปดนำมาจากบ้านเช่าสองพันห้าของหมอผีคนนั้นก็คือน้ำมันพรายครับ
ครับ
อืมเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ครับคุณเป้
เดี๋ยวก่อนนะ เรื่องนี้คือ
ครับ
เป็นเรื่องที่ ที่คิดว่า หนึ่ง เลยที่เราเอามาใช้โดยที่แบบ แบบเราไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร นะ
ใช่ครับ
เราอยากได้ เราอยากได้เขาเป็นแฟนแค่นั้นเอง เราก็เลย ทำ ลองดู ลองดู เพราะ เพราะว่าเราเห็นเพื่อนของเราเนี่ย โอ๊ย เปลี่ยนแฟนเป็นว่าเล่น เออ แต่ทีนี้ครับ
ใช่ครับ
แต่ทีนี้คือผมก็เคยได้ยินได้ฟังมาว่า เรามาพูดถึงน้ำมัน น้ำมันพรายก่อนนะ น้ำมันพรายที่ ที่เรารู้กันคือการที่จะใช้เนี่ยคือว่า นำไปป้ายหรือว่าไปแตะตัวของหญิงสาวหรือว่าคนที่เราชอบ คนที่เราอยากจะได้เขาประมาณเนี้ย นะ แต่ที่ผมรู้มาคือเขาจะมีคาถากำกับ
ครับ
ไม่งั้นคนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าเอาไปใช้ได้นะ สุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ ไม่ได้นะ เป็น เป็นบ้าเป็นบอเลยนะ อันนี้คือ คือผมได้ยินได้ฟังมาแบบนี้
ใช่ครับ
แบบนี้นะ และอีกเรื่องนึงคือที่ผม
ใช่
ไม่เคยได้ยินเลย น้ำมันพรายแก้ อีกขวดหนึ่ง แก้ให้
ใช่
แก้ให้
คือ
เออ
ผมผมไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำมันเขาไม่ได้เป็นน้ำมันพรายเลยนะแต่ว่ามันเป็นของแก้เขาบอกมาประมาณอย่างนี้
เออ ผมไม่รู้ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
ใช่
เอ่อ เพื่อนของเราเนี่ย เพื่อนของเราเนี่ย รู้ได้ไงว่าไอ้ขวดเนี้ย ใช้ได้กับแก้ เออ แล้วรู้ได้ไงว่ามันคือน้ำมันพราย
มันมันเอาไป
เพราะมันไม่มี ไม่มีฉลาก
ใช่
อย. หรือไม่มีอะไรแปะแล้วว่านี่คือน้ำมันพรายนะ
ใช่ใช่
เออ อะไรแบบเนี้ย
ไม่ ไม่มีฉลากเลยพี่
เขาเดาเอาเหรอเออ เขาเดาเอาหรือยังไง
มัน อย่างนี้พี่คุณเป้ มันเอาไปลอง
อ๋อ
มันเอาไปลองกับผู้หญิงหลายคน
ลองผิดลองถูก
ผลมันถึงได้สำลิดออกมาว่าใช่ครับว่ามันคืออะไรไอ้ขวดเนี้ยสมมุติขวดแรกนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันเอาไปลองก่อน
โอ้ อือๆๆ
สมมติอ่าโอเคไม่เกิดอะไรขึ้นโอเคอีกขวดนึงล่ะอะไรเงี้ย
โอ้โฮ เฮ้ย
ผมก็เลยถึงบางอ้อว่ายี่ทำไมมันถึงเปลี่ยนแฟนเดือนหนึ่งสองคนได้
อา อา
อ๋อพบที่มาอย่างนี้นี่เอง
แล้วทีนี้ครับ
แต่ว่าครับ
คือ คำถามคือว่า แล้ว แล้วหลังจากนั้นเพื่อนของเราเนี่ย
ครับ
ก็ยังใช้ชีวิตตามปกติแบบนี้ทั่วไป คือไม่ได้มีเอฟเฟกต์ หรือไม่มีผล อะไรที่มัน ที่เรารู้กันว่าใช้ของพวกเนี้ย แล้วมันจะมีเออ
มัน มันมีมันมีครับคุณเป้คืออย่างนี้เวลามันเจอที่ผู้หญิงดีๆที่เป็นผู้หญิงดีที่อยากได้เป็นแฟนจริงๆอ่ะ
มี ครับ
มันไม่ได้คุณเป้มันเหมือนมันเหมือนกงเกวียนกำเกวียนอ่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าตอนที่เขาใช้น้ำมันหมด
ใช่
น้ำมันหมดไปแล้วอะนะ
ใช่ครับ
อืม
คือผมผมเล่าอันนี้ไม่รู้ว่าจะเสียเวลาไหมนะครับเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มให้อีกสักนาทีสองนาทีได้ไหมครับ
ได้ ได้ ได้ครับ
คือคือมันเป็นกงเกวียนคำเกวียนของการใช้ของพวกนี้นะครับหรืออาจจะเป็นผลกรรมก็ได้อ่ะผมพูดอย่างนี้คือหลังจากนั้นอ่ะหลังจากที่ใช้ทุกอย่างไปหมดแล้ว
อืม
แล้วก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเป็นลูกเจ้าของร้านทอง
ครับ
สวยรวยคุณสมบัติพร้อมทุกอย่างพยายามจะจีบพยายามจะนู่นนี่นั่นพยายามจะเป็นแฟนแต่งงานให้ได้
ครับ
ปรากฏว่าเป็นแฟนได้แต่งงานกันแต่มีเหตุต้องให้เลิกกันคุณเป้
อืม อืม
แล้วแทนที่ว่ากลายเป็นหนูตกถังข้าวสารก็กลายเป็นยาจกเหมือนเดิม
ครับ
นึกออกใช่ไหมฮะเพราะผู้หญิงพ่อผู้หญิงใช่เขาเหมือนจะติดใจเรื่องอะไรสักอย่างนะครับมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะแต่ว่าถึงขั้นเลิกกันเลย
นึกออกครับ อืม ต้องมีบางอย่างทำให้เลิกกัน
ใช่แล้วเป็นอย่างนี้ยครับคุณเป้สองถึงสามรายเลยถ้าเจอผู้หญิงดีๆมีฐานะหน่อยจะไม่จะไม่มีทางได้ลงเอยเลยคุณเป้
อืม ครับ
อืมผมก็ว่ามันน่าจะเป็นผลมาจากเรื่องนั้นนะ
อืม คืออาจจะเป็นเวรกรรมของเขาอะนะ เออ แต่สิ่งที่
ใช่ครับ
<tsk> อะ คือถ้าเราเข้าไปใน ในตำหนักตรงนั้น แล้วไปเจอตำหนักหมอผี มีอุปกรณ์วางเอาไว้อยู่ หนึ่งเลย
ครับ
ไปขโมยของเขามาเนี่ย เอาจริง ๆ นะ
ใช่
ผมไม่กล้านะ หนึ่งเลยเราไม่รู้เลย เรารู้เรารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องเลี้ยงผีแน่นอนน่ะ
ใช่คุณเป้ผม ใช่ผมก็ด่าไอ้จุดๆๆไปหลายรอบอะคุณเป้
เดี๋ยวก่อน คืองี้ คือเรื่องเนี้ยมัน มัน มันจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือถ้าเราไปเจอบ้านใครโดยที่เรายังไม่รู้มาก่อนนะแล้วไปหยิบมา
ครับ
อย่างเงี้ย ก็ยังพอว่าอาจจะเป็นคึกคะนอง
ครับ
เป็นการขโมยกันมา เอ่อ เป็นการขโมยกลับมา แต่
ใช่ครับ
ที่บ้านหลังนี้รู้อยู่แล้วว่ากุมารทองอะ หรือว่าเราเคยเจอมันดุมาก มันเฮี้ยนมากอะ แล้วพอเราไปเจอปุ๊บ
ใช่
เรายังเอากลับมาอีก อันเนี้ยคือ โอ้โฮ ใจกล้ามาก
ครูผมถึงบอกไงครับว่าหมอผีคนเนี้ยเขาไปทำพิธีที่ไหนสักแห่งหนึ่งผมจำไม่ได้เจ้าของบ้านเล่านะครับ
อืม
แล้วเขาตายข้างนอกครับเขาไม่ได้กลับมา
โอ้โฮ
แล้วเจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็ไม่กล้าขนของออกเขาก็เลยล็อกห้องนั้นไว้
โอ้โฮเท่า
ปล่อยให้เช่าราคาถูก
เท่ากับว่า เอาจริง ๆ นะ วิญญาณหรือพวกผีต่าง
ใช่
ๆ อยู่ในนั้นหมดเลยอะ
ใช่ครับ
แล้วพวกคุณเนี่ยแหละ
ก็ของของดำต่างๆอ่ะอยู่ในนั้นหมดเลยครับ
เออ แล้วพวกคุณเนี่ยก็ไปปลดปล่อยเขาออกมา <chuckles> โดยที่ไม่รู้ตัว
ใช่เพราะพวกผมก็ไปงัดกันมาอยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไร
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่านะ ถือว่าที่ผมฟังมานะ เพื่อนน่ะ เพื่อนของเราเนี่ยถือว่าโชคดีนะ
ครับ
โชคดีที่ยัง ยังมีแค่เอฟเฟกต์
ใช่
หรือว่ามีผลที่มันตามกลับมามีแค่นี้นะ ที่จริงแล้วนะครับ
อืม
ถ้าใครที่เอาน้ำมันพราย อันนี้ที่ผมรู้มานะ เอาน้ำ เอาน้ำมันพรายไปขโมยเข้ามาก็ดี
ครับ
หรือไปลักโดยที่ไม่ได้บอกเจ้าของ หรือไม่ได้มีคาถากำกับ อะไรแบบเนี้ย บอกได้เลยว่าหนึ่งเลยไม่เป็นผล
ครับ
สอง อาจจะเป็นบ้าเป็นบอก็เป็นได้ด้วยนะ
ใช่
เออ เพราะว่า
ใช่พี่ทุกทุกวันทุกวันนี้มันก็มีลูกไม่ได้คุณเป้คิดดูแล้วกัน
อืม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ อันนี้สำคัญเลยที่จะเตือนคือ
อืม
ทุกวันนี้นะครับ น้ำมันพรายผมไม่รู้ว่ามีจริงหรือไม่จริง แต่ของปลอมเนี่ยเยอะมากนะ
ใช่ครับ
เออ ของจริงไม่รู้ว่าจะมีจริงอยู่ อยู่หรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันครับ น้ำมันพราย น้ำมันพรายนะครับ มันเป็น อ่า เรื่องเล่าหรือที่เราได้ยินมาคือว่าเราก็จะใช้ อ่า ศพที่ตายโหงหรือตายท้องกลมถูกต้องไหม
ใช่ครับใช้ศพผีตายโหงครับ
อาประ อาประมาณนั้นนะครับ แต่ทุกวันนี้ครับ
ตั้งหัวศพผีตายโหง
ทุกวัน ทุกวันนี้ครับ ทุกวันนี้การทำแบบเนี้ยผิดกฎหมาย แล้วเราจะไปขโมยศพหรือจะไปทำแบบนี้ ผมว่าไม่มีโอกาส แทบจะไม่มีโอกาสทำแบบนี้ได้เลย ถ้าไม่ได้เป็น โอ้ ต้องเป็นแบบ <tsk> บ้านที่เรียกว่าชนต่างชนบทจริง ๆ อะนะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ
ครับ ครับ
มันถึงยาก มันถึงมีของ ของแบบเนี้ยน้อยมากที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นนะครับ การที่เราจะไปหลงเชื่อที่จะเสียเงินเสียทองว่าเขามีน้ำมันพราย มีของดีนะ อยากได้สาวคนไหนปุ๊บ แตะปั๊บ ได้ปุ๊บ ได้ปั๊บ แบบเนี้ย ใช้วิจารณญาณสักนิดหนึ่งนะ
ใช่
เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
มันมันเขาเรียกอะไรอะคุณเป้มันไม่ได้เห็นผลทันตาแบบนั้นนะ
ครับ
เหมือนว่ามันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเคสผมนะ
อืม ครับ ต่อ
ครับ
ต่อให้ ต่อให้คุณได้ของแท้มา ของจริงขึ้นมา คุณใช้ปุ๊บ แล้วมีประสิทธิผลที่มัน มัน ที่เราต้องการนะ แต่อยากจะบอกว่ามันก็ต้องแลก นะครับ
ใช่
มันไม่มีอะไรที่มัน
มันก็มีผลกับผมเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าผมไม่ได้เล่าในด้านด้านลบของผมแค่นั้นเอง
อืม นี่ครับ มันจะมี
ใช่ครับก็เหมือนคุณเป้เล่าเลยครับมันเป็นอุทาหรณ์นะครับ
มันจะมีเอฟ ครับ
ของพวกนี้อย่าไปยุ่งกับมันเลยครับสายดำอย่าไปยุ่งเชื่อผม
ถูก ถูกต้องครับ คือ
ใช่ครับ
ฟังเรื่องนี้นะครับ มันเป็น เขาเรียกว่า เราไปบังคับให้เขามารักเราโดยผิดธรรมชาติ
ใช่
มันจะอยู่กับเราโดยที่ไม่ยั่งยืนจีรังแบบยาวนานแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
ไปจีบเขา ไปแสดงความรักเขา ไปตื๊อเขา แล้วก็ไปให้เขามารักเราเองโดยแบบเขาเต็มใจดีกว่า เออ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
นะครับ เขาจะ เราจะได้อยู่กันนานๆ เอ่อ ยาวๆ นานๆ อะไรแบบเนี้ย ซึ่งคุณชาติทำปุ๊บ
ใช่
ในเรื่องนี้ก็คือว่าคุณได้มาในช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวเห็นป่ะ แป๊บเดียวคุณชาติก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน
ใช่ครับ
มัน มันเกินไป มันเกินขอบเขตไป แป๊บเดียวก็เลิกกัน
ใช่มันมันมันเกินขอบเขตครับใช่
อืม มันก็เกินไป มันข้ามกลายเป็นไม่ใช่ความรักแล้ว มันกลายเป็นความต้องการ มันเป็น เป็น เป็น เป็นอย่างอื่นไปอ่ะ
ใช่ครับถูกต้อง
เออคนเราสองคนรักกันจะรู้อยู่ว่า อันเนี้ยมัน มัน มันคือความรักนะ อันเนี้ยคือความต้องการ อันเนี้ยคือ เอ่อ ผลประโยชน์นะ มันจะมี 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 มันจะรู้อยู่ โอ
ใช่ค้รับ
ดังนั้นครับ อย่าไปสนใจมัน อย่าไปยุ่งกับของพวกนี้เลย เนาะ
ครับ
โอเค โอ้ยเรื่องนี้
ครับผม
เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เรื่องราวสนุกมากคุณชาติ
ครับผมก็เหมือนเดิมนะครับก็ฟังเอาความสนุกความบันเทิงนะครับอันไหนดีก็เก็บไว้อันไหนไม่ดีก็
เฮ้ย ผมไม่
ทิ้งไปครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคุณชาติ เอ่อ เล่าเรื่องบ้าน สองพัน อะไรนะ
บ้านสองบ้านเช่าสองพันห้าครับ
ที่ ที่ช่องผมเหรอ ผมว่ายังไม่เคยฟังเลยนะ
ใช่ครับผมผมเล่าไปหลายปีเลยครับแต่ว่าถ้าอยากฟังเดี๋ยวผมเล่าใหม่ได้ครับใช่
เหรอ
<laughs> ผมเล่ามาตั้งแต่คุณเป้เปิดรายการใหม่ๆครับ
โอ้เดี๋ยว เหรอ ตอนนั้นยังมีคนฟังไม่ถึง
ใช่ครับ
ห้าสิบ คนมั้ง
โอ้เป็นเป็นหลักหลักไม่ถึงร้อยครับใช่
อ๋อ โอเค ได้ เดี๋ยวยังไงค่อย ค่อยมาว่ากันอีกทีนึง น่าสนใจครับ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรีรีรี reboot ให้ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ คุณชาติ แล้วก็ก่อนวางสายคุณชาติดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับเช่นกันครับคุณเป้ขอบคุณมากครับ
ๆครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ